ก็ <coughs> วันนี้เป็นวันที่สองของการเข้าพรรษา <coughs> โดยปกติ ในช่วงพรรษานี่เป็นช่วงที่ <coughs> องค์หลวงตา ท่านจะ เน้นพระ ให้ตั้งใจ ภาวนาเป็นพิเศษ กว่าปกติ เพราะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ไปมีกิจธุระอะไรต่ออะไรเท่าไหร่ การจำพรรษาก็คือการอยู่ใน ตั้งสัจจะอธิษฐาน ไม่มีความจำเป็นเกี่ยวกับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยของพ่อแม่หรือของ ผู้มีพระคุณ ที่เกี่ยวข้อง ของเรานี่เรียกว่าท่านก็ไม่ให้ไปไหนเลย เนี่ยจริงๆท่านก็มีอยู่ 4-5 ข้อ แต่ว่าโดยหลักใหญ่ก็คือต้องเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆถึงจะพอที่จะ สัตตหะก็คือ ไปได้ ช่วงระยะเวลา7 วัน แล้วก็ต้องกลับมา ที่เดิมคือที่ที่จำพรรษา ถึงเรียกว่าความมุ่งหมายของท่านก็คือไม่ให้ไปไหนนั่นแหละ ให้อยู่ตั้งใจ อยู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะรีบเร่งประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นพิเศษ ในช่วงระยะเวลาของฝนฟ้าตกเนี่ยถือว่าอากาศเย็นสบาย แล้วก็การที่ท่านถือธุดงค์เพื่อให้ภาระต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ลดลงไป คือไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกอะไรมากมาย ที่จัดกันอยู่นี้ท่านก็ไม่ได้เลือกเพื่อท่านนะ ท่านจัดอาหารให้ญาติให้โยมทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับวัดวาตลอดถึงทุกๆท่านในที่นี้ นี่ก็คืออาหารที่เราจะได้รับประทานกันต่อไปจากที่พระให้พร ทุกๆท่านที่มาก็ จะได้รับประทานอาหารอันนี้ด้วยถือว่าเป็นอาหารก้นบาตรของพระท่านก็จัดไว้ให้สำหรับทุกๆคนไป อันนี้ เรียกว่าในช่วงระยะเวลาของการเข้าพรรษานี่ก็ เรียกว่าปิดประตูตัวเองทุกอย่าง หันหน้าเข้าสู่ ด้านภายใน คือใช้เวลาศึกษาภายใน เพราะปกติ วิสัยของคนทั่วไป จะใช้เวลาแสวงหาสิ่งภายนอกหมดเลย ความมุ่งหมายทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะหันไปสู่สิ่งภายนอกหมด วัตถุสิ่งของต่างๆอะไรต่ออะไรนี่เรียกว่าไขว่คว้าดิ้นรน เพียรพยายามที่จะเอาให้ได้มาซึ่งสิ่งต่างๆ แต่ว่าไม่มีใครสนใจน้อยรายมากที่จะสนใจหันเข้ามาภายใน ทั้งๆที่สิ่งที่อยู่ภายในใจของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่ก่อกวนเราอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาแก่เราแทบจะตลอดเวลาเลย ปัญหาภายนอกนี่ยังมาชั่วระยะเวลาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากภายในใจของเรานี่เกิดขึ้นตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงหลับ เนี่ยคอย เล่นงานเราอยู่ตลอดกลายเป็นความร้อนรุ่มร้อนอกร้อนใจ กระวนกระวายแม้จะเป็นสิ่งที่มีความสุขใจก็สุขสุขเพื่อทุกข์ สิ่งใดก็ตามที่ให้สุขแก่เราเช่นเรา ฟังเพลงเพราะได้ กินอาหารที่อร่อยอร่อย หรือมองภาพ มองดูหนังดูละครเกิดความเพลิดเพลิน สิ่งที่สร้างความสุขให้เราประเภทนี้มันย้อนกลับทำให้เราเกิดความทุกข์ในภายหลังเราต้องสังเกตดู ถ้าเราไม่สังเกตดูเราจะไม่รู้หรอกเราก็จะคิดว่าเอ๊ะก็เห็นสุขดี แต่ถ้าสำหรับผู้ที่สังเกตภายในอยู่ตลอดจะสังเกตได้เลยว่าสิ่งใดที่ให้สุขแก่เราสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับทำให้เราเกิดความทุกข์ความร้อนรนกระวนกระวาย นะถ้าผู้ใดยังไม่เคยลองไปอยู่ ลองไปถือศีลแปดนะอยู่ที่วัดวาแล้วก็ปิด การติดต่อสื่อสารทั้งหมด นะลองดูซิว่าเราจะมีความสุขหรือทุกข์ และสิ่งใดที่เราจะคิดถึงมากเราจะไปคิดถึงอาหารเราจะไปคิดถึงสิ่งสวยๆงามๆเราจะไปคิดถึงหนังละครเราจะคิดทันทีเลยเราจะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นแหละมันสร้างความทุกข์ให้แก่เรามากที่สุดดึงดูดจิตใจที่สุด หรือคิดไปถึงบุคคลที่เรารัก บุคคลที่เราผูกพันเนี่ยถ้าเราไปอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความอาลัยอาวรณ์ความห่วง บุคคลที่เรารักเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลย แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราชินเราไม่ค่อยรู้สึกอะไร เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้ที่ปลีกตัวเองออกมา อยู่อย่างสงบสงัดเนี่ยผู้นั้นแหละจะเป็นผู้สังเกต สิ่งใดที่สร้างความร้อนรนให้แก่ใจเรามากกว่านั่นแหละแล้วท่านก็จะเอาอันนั้นแหละเป็นการบ้านที่จะต้องแก้ สิ่งใดที่สร้างความทุกข์ความร้อนให้แก่ใจเรามากท่านก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาพินิจพิจารณาให้เห็นว่าควรหรือไม่ที่เราจะ เรียกว่าคิดแบบเดิมเพราะถ้าคิดแบบเดิมก็จะมีความร้อนอยู่คิดแบบไหนล่ะที่ความร้อนจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงจนกระทั่งถึงสามารถดับไปได้ในที่สุด นี่แหละนี่คือหน้าที่ของพระ นี่ของผู้ที่เข้ามาบวชเข้ามาจำพรรษา นี่คือหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมทุกรายคือคอยสังเกตสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากใจเราเอง ว่าใจเรานี่แหละมีสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาบ้างในแต่ละขณะเกิดขึ้นมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนำความสุขหรือความทุกข์เนี่ยถ้านำความสุขสุขจริงไหมนี่ท่านจะพินิจพิจารณาแยกแยะสิ่งต่างๆตลอดเพื่อที่จะเป้าหมายของท่านก็คือเพื่อที่จะดับไฟในใจของเราเนี่ยไฟในใจที่เกิดขึ้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละขณะที่เกิดขึ้นมาท่านมีหน้าที่เอามาพิจารณาให้ไฟเหล่านั้นให้ลดลงลดลงลดลง เนี่ยธรรมะ จึงจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะสามารถช่วยเป็นน้ำดับไฟได้ถ้าเราคิดแบบโลกโลกเรามีแต่เพิ่มเชื้อไฟเข้าไป เพิ่มฟืนเพิ่มไฟให้ไฟมันโหมแรงมากขึ้นแต่ถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้ามาพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันเกิดฟืนเกิดไฟขึ้นมาอยู่นี่แหละน้อมนำบทธรรมบทนั้นบทนี้บทนู้นขึ้นมาสิ่งเหล่านี้จะเป็นน้ำดับไฟลงไปนี่ถ้าเราเป็นผู้ที่ทำแบบนี้เราจะเห็นคุณค่าของธรรมะมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีวันเห็นเลยเปรียบเสมือนกับเราปวดท้องเป็นไข้แล้วเราไม่รู้จักยามันก็ปวดอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเรารู้จักยาว่า ปวดท้องเป็นไข้ ปวดหัวตัวร้อนต้องเอายาประเภทนั้นยาประเภทนี้เรารู้จักหยูกยาที่ตรงกับอาการของไข้ เนี่ยไข้เหล่านั้นก็จะค่อยๆลดลงนี่ก็ ในทางธรรมะก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้จักหยูกยาในทางธรรมที่จะมาแก้อาการที่เกิดขึ้นทางจิตทางใจของเรา โรคทางใจก็จะค่อยๆลุกลามไปสะสมไปไม่หายง่ายแต่ถ้าเรารู้จักเราก็ค่อยๆดึงธรรมะข้อนั้นธรรมะบทนั้นเข้ามาใช้ให้ถูกกับอาการของโรคนี่ในใจของเราที่มีความร้อนรุ่มอยู่จะค่อยๆระงับ นี่เรียกว่าระงับด้วยยากลายเป็นน้ำดับไฟในใจของเราได้ นี่เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เราจะถ้าใครที่ทำแบบนี้จะต้องรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้าจะไม่มองพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมเหมือนบุคคลทั่วๆไปแต่จะมองพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวงเลยที่สามารถคิดค้นหรือไปเห็นนี่ธรรมะเหล่านี้หรือเห็นน้ำเหล่านี้ที่สามารถมาดับไฟในใจของทุกๆคนได้ นี่จริงๆทุกๆคนมีไฟอยู่ในใจหมด ไม่มีไฟไม่มีใครมีไฟมากหรือน้อยต่างกันไม่ใช่หรอกจริงๆก็ประมาณเท่าๆกันเพียงแต่เราไม่รู้จักวิธีถ้าเรารู้จักวิธีเราน้อมนำธรรมของท่านเข้ามาใช้อยู่เรื่อยๆไปอยู่เรื่อยๆไป ยิ่งผู้ที่มีสติมากนะรักษาสติให้มากผู้นั้นไฟย่อมลดลงลดลงลงไปได้มากเพราะฉะนั้นสติจึงเป็นสิ่งสำคัญ ของการ เรียกว่าได้วิชาธรรม เนี่ยต่อให้เราเข้าใจธรรมะมากมายแต่ถ้าเราไม่ฝึกสติ เราก็รู้ว่าเอ๊ะอันนี้เรารู้วิธีที่จะแก้ทุกข์แต่ทำไมมันยังทุกข์อยู่นะเพราะเราขาดสติ นี่เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นหัวใจของงาน งานทางด้านธรรมะ นี่การที่จะฝึกสติได้ก็คือการที่มัน นึกพุทโธหรือดูลมหายใจอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะไปอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม เราจะไม่ปล่อยสติของเรา ไม่ปล่อยสติของเรากับพุทโธไม่ปล่อยสติของเรากับลมหายใจเราจะพยายามประคับประคองสติของเราให้อยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับพุทโธอยู่ตลอดเพื่อเป็นการฝึกสติของเราเมื่อสติของเรามีความแก่กล้ามากเข้าเราจะเป็นผู้เลือกเฟ้นธรรมะได้พอเหมาะพอดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจแต่ถ้าเราไม่มีสตินี่ เราไม่รู้เลยเหมือนคนประเภทมีงานมา10อย่างไม่รู้จะทำอะไรก่อนเนี่ยคือไม่มีสติที่จะสามารถยับยั้งชั่งใจได้ว่าน่าจะทำงานนี้อันที่หนึ่งก่อนและอันที่สองอันที่สามไล่เรียงไปเพราะเราสับสนปนเปไปหมดแต่ถ้ามีสติปุ๊บเราจะแยกแยะได้เลยว่างานที่หนึ่งควรจะเป็นอะไรงานที่สองควรจะเป็นอะไรงานในใจของเราที่เกิดขึ้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันสับสนปนเปอยู่ในใจของเราเราจะแยกแยะออกเลยว่าอันนี้เป็นงานที่หนึ่งที่ควรจะแก้งานที่สองนี่เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็น ไปวัดใดไปครูบาอาจารย์ใดก็ตามท่านจะเน้นที่สุดกับเรื่องสติเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราตลอดพรรษานี้ให้ถือเอางานฝึกสติเนี่ยเป็นงานที่สำคัญอยากจะให้ถือว่าสำคัญกว่างานทุกประเภท งานทุกประเภทเป็นงานแค่ดำรงชีวิตอยู่ให้ชีวิตของเราตั้งอยู่และชีวิตของใครบ้างที่อยู่ชั่วกาลนาน ที่อยู่ตลอดกับตลอดกันตลอดร้อยปีพันปีไม่มี เพราะฉะนั้นงานที่เราเลี้ยงชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีแค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นชีวิตของเราไม่อยู่กับเรานานเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องแตกสลายออกไป แต่งานที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไปเลยก็คือ วิชาสติเพราะฉะนั้นใครฝึกสติ ได้มากเข้ามากเข้าผู้นั้นก็จะสามารถ ระงับดับไฟในใจของเราได้เนี่ยแม้ในวันที่ร่างกายของเราเป็นโรคเป็นภัยหรือวันที่จะแตกสลายวันนั้นจะเป็นวันที่เราสับสนมากที่สุดเลยเนี่ยวันที่จะแตกสลายเนี่ยแหละร่างกายของเราที่จะแตกสลายจะเป็นวันที่เราสับสนปนเปที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่มีสติมากที่สุดผู้นั้นสบายได้เลยว่างั้นเถอะเนี่ยผู้ที่มีจิตสบายท่ามกลางร่างกายที่เป็นฟืนเป็นไฟในเวลาที่จะแตกดับผู้นั้นจะไปดีหรือไม่ แต่ผู้ที่มีความร้อนรุ่มสับสนร้อนอกร้อนใจตลอดในระหว่างที่ร่างกายจะแตกดับจะไปดีหรือไม่ นี่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเราจะอยากจะสอบได้ไหม หรือเราที่อยากจะไปสมัครงานสมัครการจะไปทำงานเราอยากได้งานที่ดีไหมถ้าเราอยากได้งานที่ดีต้องสร้างสติขึ้นมาเนี่ยเพราะวันที่เราจะไปได้งานที่ดีคือได้พบได้ชาติที่ดีสตินี่แหละที่เราได้ฝึกฝนมาดีแล้วจะเป็นตัวชี้ทิศทางที่เราจะไปเนี่ยเพราะนั้นสติจึงเป็นงานที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะถือว่าเป็นงานหลักของชีวิตอย่าไปเอางานอื่นๆมาเป็นงานสำคัญงานอื่นสำคัญไหมสำคัญเพราะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เรามีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลงานเหล่านั้นก็เป็นงานที่สำคัญแต่ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับสติ เนี่ยสตินี่เป็นงานที่สำคัญที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดแจงชีวิตได้ถูกเราต้องปรับตัวเองใหม่เนี่ยว่างานไหนเป็นงานหลักงานไหนเป็นงานรองแล้วเราก็จะเป็นผู้ใช้ชีวิตได้ถูกต้องตามธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาวันนี้ก็เลยถือโอกาสในช่วงระยะเวลาเข้าพรรษานอกจากพระท่านจะได้ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อการประพฤติปฏิบัติสติและปัญญาของท่านในทางธรรมก็ขอให้ทุกๆท่านในที่นี้ได้น้อมนำธรรมะของพระเจ้าเข้ามาไว้ในชีวิตของเราด้วยตลอดพรรษานี้ให้ได้สักอย่างหนึ่งให้ได้มั่นคงทุกๆวันเราจะต้องทำให้ได้พุทโธให้ได้วันหนึ่งให้ได้ พันครั้งหมื่นครั้งอย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละก็ขอให้ท่านตั้งขึ้นมาไว้ในชีวิตของเราเอาละวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา